ไม่ได้พี่ขึ้นไม่ได้จริงๆไม่ได้ ลูกกูจะหักแล้ว ลูกกูจะหัก
บึมอุ้ย
โอ้ยหวัดดีจ้า
ไอตัวขาวจัวเลย
เฮ้ยแล้วของใคร
แล้วก็ใครตัวขาวเลยน่ะ
ไอตัวขาวเองไปแต่งตัว
เอาเห็นเป็นตัวขาวเหรอมันเป็น Pikachu เลยนะตัวเนี้ย
ไม่
ไม่เห็นมีอะไร
ไม่เห็นเหรอ
เลยลุง
ไม่เห็นเหรอ ปล่อยหนู
กระดูก
เดี๋ยวหนูช็อตไฟฟ้านะ
ไอ้โดนจับ
ขี่คอไปด้วย
โดนจับหมูด้วยทีปล่อยหมู
ซ้ายคลิกซ้ายก็คือมือซ้ายคลิกขวาก็คือมือ
เจอกัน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 
เอาดึงเอาดึงเอาดึง
การลุงการลุงไว้
โอ้โหโอ้
ดีดีมา
ทำไมมันเป็นสภาพนี้เป็นไส้วันนี้
มา
เดินไม่ได้ด้วยขาห้อยตองแต่งตองแต่ง
พี่ขึ้น พี่เดินหยอดเข้าไปพี่เดินหน้าพี่เดินหน้าเต็มกำลังพี่เดินพี่ลน
ดันไปดันดันดัน
หลวงพี่มาจำวัดที่นี่นานหรือยังเนี่ย เดินเข้าบ้านมานึกว่าอยู่วัดอะ
คลิกซ้ายคลิกขวา
จับไปนะจับไปนะ
ช่วยกันช่วยกันแตะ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  ได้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 แน่นอนได้แน่นอน
ได้แน่นอน
Oh shit, not good.
มีเริ่มจาก tutorial ก่อนไหม
บอกแล้วให้เล่น tutorial
อันนี้คือ tutorial หรือยัง
ยังไม่ใช่
อันนี้มันยากกว่าด้วย
หลวงพี่ไปแล้วหลวงพี่ไป
ไป
เร็วมาเร็ว
รับไม้รับไม้
เอาโดน
เออ
เอาเราไปเราไปเอามามา
ไปเลยลงวิ่งไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเอามามา
ไปเลยลงวิ่งไป
ไปเลย
จับไว้จับไว้จับไว้เป็น Pikachu ที่ดี
ลุ
ลงพี่ไปลงพี่ไปลงพี่ไป โอ้โหเอาแล้วไงเอาแล้วเอาแล้วลุ้นตรงนี้เอา
เลยลูก
เอาแล้วเอาแล้วไง
ถึง
เออ
เออ
ว่ามันจะไม่
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
ไปแล้ว
ไง
สุดอ้อย
จุกนิดหน่อย โอ้ย ไอ อ่อย อันนี้ตูด น่าเกลียดมาก
อดีตฆาตกรรม อุ้ยโอ้โหพระสารน้ำแข็ง ตายแล้วแข็ง
ผมไม่ได้พี่ขึ้นไม่ได้พี่ไม่ได้ ลูกกูจะหัก ลูกกูจะหัก ลูก คอจะหักแล้ว
อย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะ เออช่วยกันช่วยกันช่วยกันเออจับมือไว้จับมือไว้จับมือไว้ เออ
เขาเรือหลายปี
Bye, have a great time.
คดีฆาตกรรม คดีฆาตกรรม
เออแล้วดึงไป
ดูไม่ด้วยดูไม่ด้วยดูไม่ลุกขึ้นไปเออ
เออโอ้โหตัวตึงไป
ลุกก่อน
เอาไปเดี๋ยวไปก่อนเลยหนูนอนอยู่นี่แหละหนูเหนื่อยหนูเหนื่อย หนูไปลุงนี่
ขึ้นมาขึ้นมาไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกันนู่นนู่นตรงนู้นอ่ะตรงนู้นอ่ะ
ลุงไปก่อนเลย
เออ
ชี้ดู
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันไม่ถูก
เออ
เออลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
ลุงไม่มีหัว
มี
จับหัวจับหัว อันนั้นจะตัวลุกขึ้นมาอันนั้นจะตัวลุกขึ้นมา
เออจะตัวหนู
เออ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 โอ้โหโอ้โหเออเออเออ เออมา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 
ลูกพี่เป็นอะไรกับหมู
มันเคี้ยว
ไปเล่นใหม่มาลุงไปเล่น
มันไม่เห็นหัวลุงอ่ะ
ไม่เห็นตัวลุงเลยแหละไม่เห็นอะไรลุงเลย
อย่าจับอย่าน้องทำน้อง Pikachu
อย่า ยิงเนื้อรู้ยิงเนื้อ อย่าดูลูก เออเฮ้ยเฮ้ยลุงพี่มาแล้ว
มาแล้ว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 
เออ
เออจับหัวจับหัวจับหัวบาปไหมเนี่ย
กระซากหัวกระซากหัว
สามสี่สามสี่
เอา เอาคู่
ไปไปลุงพี่เอาไปลุงพี่เอาไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกระชากหัวกระชากหัว
Oh shit, not good.
ไม่ใช่ลงไปดิ
ได้แล้ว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 
ได้แล้วได้แล้วมามาเออเออมามาเออเออ
เออโอ้โหไม่เท่าไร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  ไม่เท่าไรไม่เท่าไร
ไปทีละคนสิ
หัวทำไม
เหนื่อยแล้วว่าใกล้จบยังอ่ะ เหนื่อยแล้วใกล้จบยังอ่ะ
เรามาไป10%เองลุง
โอ้โห
อุ้ย
เอา ช่วยด้วย
อ้าว ย่างไม่ได้ ย่างไม่ได้ Pikachu กินไม่ได้ ช่วยคนนู้นก่อน1 วันพันเหตุการณ์ มันพันเหตุการณ์
หนูวิ่ง
มันเอาแล้วลุง
เอาลุงพี่จะล่วง หนึ่งวันพันเหตุการณ์
พี่โยกเชิญค่ะ
เดี๋ยวฟองออกไป
เชิญค่ะคุณลูกค้าเชิญค่ะ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
พี่จะเอากล่องมาทำไมเนี่ย หมุนเขี้ยว จิกหัวจิกหัวจิกหัวไปตบจิกหัวไปตบ
โอ้ยหงุดหงิดกับแขนตัวเองอยู่แป๊บนึงนะ
เอา
พระลุยไฟได้ไหมพระลุยไฟ
กองไฟยาว8 เมตร
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไป
กองไฟผ่านแดงๆยาวประมาณ8 เมตรหลวงพ่อเข็มยกมือขึ้นมาพุทธังอรัตนานังธัมมังอรัตนานังสังฆังอรัตนานังหลวงพ่อเข็มก้าวลงกองไฟก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปไฟเริ่มไหม้ตะบง
มันยากจัง
เป็นไงบ้างข้างในกอกเป็นไงบ้าง
โอ้โหง่ายมากง่ายมากง่ายมาก
เกิดจากเข้าอยู่
มันต้องชื่อสองคนปะต้องจับข้างหน้าคนหนึ่งปะ
ติด
อันนี้หางลุงไม่ใช่
แบบมันหยิบอะไรนะ
เอาลุงด้วย
อันนี้หางลุงอันนี้ไม่ใช่
ลุงมีหาง
เออ
นี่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 พื้นเนี่ยมาพื้น
ย่างเลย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 ย่างย่างย่าง
Pikachu ย่าง Pikachu ย่าง
ย่าง ย่างย่าง
ย่าง
หมูย่างหมูย่างหมูย่าง
พี่สไลด์ไปแล้วพี่สไลด์ไปแล้ว
หลวงพี่ไม่เอาอะไรแล้วหลวงพี่ไม่เอาอะไรแล้ว
เอาลูก